แต่ก่อนน่ะ อายุประมาณห้าสิบเก้า หกสิบปีละขับรถก็ยังหูแจ้งตาใสอยู่พอมา หกสิบห้าปีนี่ ช่วงระยะหกสิบเมตรนี่สิมัวเลยขับกลางคืนก็บ่เห็นไปใส่แว่นก็ได้แป๊บเดียวก็ก็เป็นมัวฟ้าคือเก่าลักษณะมองไกลบ่เห็นนะ อันนี้คือคือ เรื่องสายตานะครับ ผู้ใดเป็นอาการจังซี่ก็อยากให้ทดลองเบิ่งนะครับพอผม กินโฟกัสนะเข้าไปทดลองเบิ่งรู้สึกว่าแจ้งโล่งสว่าง หูตาก็สบาย บ่ได้ใส่แว่นดีสุดยอดเลยของโฟกัสเนี่ย ผู้ใดเป็นสายตาเกี่ยวเป็นตาฝ้าตามัวตาอย่างนี้คือว่าใช้ได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าแจ้ง จางปางเลย เดี๋ยวเห็นช่วงประมาณจักร้อยเมตรนี่ขับรถได้สบายบ่ได้ใส่แว่นใส่หยังก็ นี่แหละครับโฟกัสเนี่ยพกติดตัวตลอดเลยครับ